ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาต่อยอดจากดอกกุหลาบเมื่อกี้กันนะคะ ดอกกุหลาบเมื่อกี้ที่ป้าสอนไปนะ อ่ามันจะมีแค่สองชั้นแล้วก็กลีบกลางใช่ไหมคะ กลีบกลางกลีบนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราลองมาดัดแปลง ดัดแปลงกุหลาบของเราดู ว่าจะทำดอกไม้อย่างอื่นได้ไหม อันนี้ป้าถักเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะคะ กลีบกลีบชั้นที่สองเนี่ยมันมีมันมีสี่กลีบใช่ไหมแล้วก็ป้าก็มาถักเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง ป้ามาถักเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้เขาดูมีความกลีบดูหนาขึ้น มีหลายชั้นมากขึ้น เดี๋ยวเราลองมาใส่เกสรดูนะคะว่า เราจะ ทำได้ไหมแล้วมันจะสวยไหม ลองดูนะคะ ไม่เสียหายนะคะลองดู ลองมาใส่เกสรดูจะสวยหรือเปล่า อ่า ก็ได้อยู่นะคะเนี่ย อืม แต่เป็นดอกอะไรก็ไม่รู้ล่ะ อืม อืมได้อยู่ได้อยู่ ไม่รู้มันเหมือนดอกอะไรนะ อืม สามารถนำไปประยุกต์เป็นดอกไม้ต่างๆได้อีกนะคะเนี่ยแพทนี้ ถ้าจะเป็นสีขาว ปรับอีกปรับกลีบอีกหน่อยก็จะเป็นเหมือนดอกเรียกอะไรดอกพุด พุดกุหลาบ นี่นะคะดึงลงต่ำหน่อยนะดูดิ อ่าได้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  ใช้ได้เลยค่ะ ใช้ได้เลยล่ะ ใครจะใส่ลวดตรงนี้หลายๆเส้นหน่อยก็ได้นะจะได้แข็งๆ นี่ป้าทดลองให้ดูทดลองดูเฉยๆนะคะว่าจะ ถักออกเออทำออกมาเป็นอย่างอื่นได้ไหม อืม อืมได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวลองเอาฟอลเทปพันก่อน อืมก็เหมือนดอกบานชื่นเหมือนกันนะคะ ดอกบานชื่น ได้อยู่นะ กลีบนะคะ ถ้า ใครอยากให้กลีบเขาดูแข็งๆหน่อยนะ อ่า สามารถลงกาวได้เลยนะคะเนี่ย อ่า กาว เอ้ย ไม่ใช่กาวดิ ไอ้น้ำยาเคลือบอะ น้ำยาเคลือบ กันน้ำอะ เพราะถ้าเราเคลือบไปแล้วเขาจะมีความแข็งขึ้นมา กลีบเขาจะอยู่ทรงมากขึ้น เพราะเราไม่ได้ใส่ลวด อืม นี่ป้าทำให้ดูคร่าวๆนะคะ ถ้าทำจริงๆคงจะต้องยิงกาวอะนะ ต้องยิงกาวตรงนี้เพื่อให้เขา ไม่ไม่ขยับขยื่นมาก นี่ทดลองดัดแปลงแพทที่เราทำดูว่ามันจะทำดอกไม้อย่างอื่นสวยหรือเปล่า เหมือนดอกบานมันชื่น ได้อยู่นะ เดี๋ยวจะทำกลีบเล็กกว่านี้นะ โอเคสวยอยู่สวยอยู่ โอเคนะคะ ลองเอาไปปรับแต่งปรับแต่ง กับงานเราดูกันนะ เผื่อใครจะ ได้ไอเดียใหม่ๆถักถักอีกสักชั้นสองชั้นก็ได้นะคะเนี่ย สวยอยู่ค่ะ แต่อันนี้เป็นใบกุหลาบ ได้อยู่เด้ ลองใส่ใบไปอีก ได้อยู่ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีจ้า